เล่ลงไปยืนด้านล่างเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ เพลงใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นั่นก็คือเพลง นางฟ้าหน้าฮ้านนะครับ ซึ่งการถ่ายทำ ใช้สถานที่จริงนะครับ เวทีจริง นะครับ ภายในงานนะครับ ภายในงานปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้พี่น้องมา แบบบัด เขาเรียกว่าอะไรครับ มันหลายแห้งพี่น้องประมาณเป็นหมื่นนะครับ มือปิดฤดูกาลนะครับ เต็มสังกะสีสังกะสีแตก นะครับ ไผไปซ่าครับ ได้ยืนครับพี่น้องครับ แต่ตัวผมนี่โชคดีนะครับ ผมไปตะเวนพี่น้อง4 โมงแลงเนี่ยผมถึงหน้างานเลยนะครับก็ มีโอกาสได้ถ่ายทำ ถ่ายคลิปนะครับบรรยากาศทั้งรถแห่
พ่อโจอยู่นะจ้า พ่อโจ
ทั้ง
พ่อโจ
เรียกว่าบรรยากาศ
พ่อโจอยู่ป่ะจ้า
การ ทดสอบเสียงทดสอบ sound นะครับ
อิวเนี่ย
คลิปนี้ก็บ่อย่างไรพี่น้องครับก็ขอให้พี่น้องได้รับชมการถ่ายทำคลิป
คือมิดจีดี
นางฟ้าหน้าฮ้านไปจนจบคลิปนะครับ
พ่อโจ
ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ของคนทำคลิปครับ
พ่อโจ
นอนดึกเดินทางไกลเพื่อไปถ่ายคลิปมาฝาก
พ่อโจอยู่ใส่จ้า พี่น้องเห็นพ่อโจป่ะจ้า
FC นะครับ
บอกเคยอยู่พออยู่พี่
ฝากคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ
เด็กเอ้ยเด็กน้อย
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอาลูก ทำหน้าที่ตัวเองให้เสร็จลูกใกล้จะเสร็จแล้วแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
หนูเขินไหม
พ่อดูอยู่พ่อดูอยู่
หนูไม่ได้เขินอะไรนะหนูเขินทีมไลฟ์สดแล้วก็ทีมที่ถ่ายทำเลยนะ
ทีมที่มี เอานี่คือไทยทำนะครับผลงานเพลงใหม่นางฟ้าหน้าฮ้านครับนางฟ้าหน้าฮ้านจะปล่อยวันที่ 19 9 โมงเช้าขอกำลังใจพี่น้องคนละแช่ครับคนละแช่คนละแช่10แช่
พอครับ
กำลังใจครับแล้วก็เวทีด้านข้างพี่น้องเห็นไหมครับเวทีด้านข้างซ้ายขวา เปิดโอกาสให้พี่น้องมีส่วนร่วมผู้ใดอยากมวนผู้ใดอยากเต้น อยากออกสเต็ปท่าไหนได้เลยครับ
มาแล้ว
เราเวทีนางฟ้าครับนั่นกับเวทีนางฟ้าด้วยกันนะ
กลับคืนพร้อมกลับคืนพร้อมกันแล้ว
3 ทุ่มโดยประมาณนะครับวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่กับนะครับเสด็จขึ้นกล่าวเปิดงานวันนี้ได้รับเกียรติจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับมากล่าวเปิดงานเนาะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับดีใจหลายนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เล็งเห็นศิลปะวัฒนธรรม นะครับอีสานบ้านเฮาสาวน้อยเพชรแพงเบอร์นี้ครับต้องขอบคุณเทวดา โอ้สุดยอดดีนะครับเมื่อนี้เทวดาเป็นใจท้องฟ้าแก้มใสปลอดโปร่งเลยครับซุปเมอร์นี่ยังมีก้อนเมฆอยู่ พร้อมเชิญเลยครับ
อันนี้มุมกว้างเนาะพี่เอเนาะ
ใช่ครับ รอสปอตไลท์
ช่วยดี
เขินแมวกัน
แป๊บนึงนะรอสปอตไลท์เตรียมตัว
ด่าว่าเขิน
คนไม่คนเหลืองไฟโฟโลเหรอ
บอก
บอกแล้วที่หลัก
เจ๊กรกับเจ๊โฮมมาหาคุณเอหน่อยค่ะ เจ๊กรเจ๊โฮมเจ๊
เล่เล่เตรียมตัวพร้อมแล้วนับเลยครับเตรียมตัว
ให้เข้าร่วมกับ
พร้อมนะพร้อมนะ กล้อง speed ครับ
อยู่หน้าเวทีใช่ไหมคะอยู่หน้าเวทีรอเลยค่ะเดี๋ยว
3 2
ถ่ายร่วมกับอุ๋งอิ๋งเลยค่ะ
Action
อุ๋งอิ๋งเจลิลี่ด้วยนะเจลิลี่ด้วย
พร้อมแล้วครับ
นะคะ
นะครับ